หนูก็คีบตรงหัวนะคะ สวัสดีค่ะนรีวิวแหลกมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวการคีบตุ๊กตานะคะ ตามโน้ตฮาว wikiHow ค่ะ ที่เขากำลัง in trend กันนะคะ ซึ่งโน้ตฮาวนี้ก็กำลังติดเทรนด์อยู่นะคะ อยู่ในเว็บของ wikiHow ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะสำหรับคำแนะนำแรก wikiHow นะคะ 1. เลือกตู้ที่ไม่แน่นเกินไปค่ะ ตู้นี้ก็มีเยอะค่ะ แต่ถ้ามีด้านบนตรงนี้ก็อาจจะได้นะคะ สำหรับตู้นี้ก็พอได้อยู่นะคะ แต่ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ เพราะถ้าที่คีบอ่ะอาจโดนตัวอื่นได้ค่ะ มันต้องแยกกันหน่อย ตู้นี้ก็แน่นอยู่นิดนึงนะคะ แต่ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ สำหรับตู้นี้ก็ไม่แน่นเลยค่ะ มีแค่2ตัวเอง คำแนะนำที่2ถ้าไม่มั่นใจก็ลองดูคนอื่นเล่นก่อนค่ะ ตรงนู้นมีคนเล่นอยู่ค่ะ เดี๋ยวลองไปแอบดูนะคะ เมื่อกี้เราเห็นว่าเขาคีบได้ค่ะ แต่มันก็หล่นลงมา คำแนะนำต่อไปขอกำลังเสริมค่ะ ถ้าเล่นคนเดียวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ แต่ถ้ามีคนมาช่วยดูก็อาจจะมั่นใจมากขึ้นค่ะ และประหยัดเวลามากขึ้นด้วยค่ะ เช่นอย่างนี้นะคะ คำแนะนำต่อไปหาตุ๊กตาที่มั่นใจว่าเราชอบไหมอะไรอย่างนี้ค่ะเล็งตัวตุ๊กตาที่เราคิดว่าใช่ที่เราคิดว่าจะหยิบได้มากที่สุด จะได้ไม่เสียเวลาค่ะ เช่นตู้นี้หนูก็จะเล็งตัวนี้ค่ะ ต้องเล็งตัวที่ใกล้ที่ลงด้วยค่ะ แต่ถ้ามันพลาดยังไงมันก็จะตกลงไปในช่องค่ะ ตัวนี้ตกมาจากตรงนี้ค่ะ ใกล้ที่หย่อนมากเลยค่ะ สังเกตกรงเล็บจากตุ๊กตาค่ะ ว่ามี3ขาหรือ4ขานะคะ แต่สังเกตดูทุกตู้แล้วก็จะมี3ขาทั้งหมดเลยค่ะนี่ก็3ขา3ขา3ขา3ถ้ามี3กรงเล็บ เราก็ต้องเล็งตรงแขนซ้ายหรือแขนขวา ให้โดนตรงหน้าอกของตุ๊กตานะคะ ทำมุมให้ได้คีบตรงหน้าอกของตุ๊กตาค่ะ จะได้ชัวร์ไม่พลาดหล่นค่ะ หยอดเหรียญแล้วเริ่มคีบทันทีค่ะ ถ้าคุณมีเวลา 15 วินาที ให้เล็งระยะพอคีบใน 10 วินาทีแรก จากนั้นอีก 5 วินาทีให้เช็คระยะ เคล็ดลับนะคะ ให้เลือกตุ๊กตาที่มีขนาดใกล้เคียงกับกรงเล็บหลวมตัวจ่ายเกินราคาของนะคะ และเคล็ดลับที่สำคัญที่ wikiHow แนะนำมาทุกการเล่น 10 ครั้ง มี 1 ครั้ง ที่กรงเล็บจะแข็งมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเชื่อคำแนะนำนี้ เวลาเลือกตู้แล้ว ต้องเล่นให้ถึง 10 ครั้ง เพราะจะมีโอกาส 1 ครั้ง ที่เป็นไปได้มากที่สุด ที่ตุ๊กตาจะโดนคีบได้ค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าหนูเล่นตาม wikiHow ได้ไหมคะงั้นไปดูกันเลยค่ะ สำหรับตอนนี้หนูก็อยากได้ตัวนี้นะคะ น้องชื่อชินามอนนะคะจะคีบได้ค่ะ เพราะที่โล่งมากเลยค่ะเหลือแค่ตัวเดียว มาดูกันเลยค่ะว่าจะได้ไหม น่าจะยังไม่ได้นะคะหน้านิดนึงหน้าโดนหัว โอ้ยังไปไกลขนาดนี้ 1 ครั้งไม่ได้นะคะ ก็ต้องครั้งที่ 2 ค่ะ ได้ไหมเนี่ย ได้บอ
ได้อยู่ลูกได้อยู่
หนูก็ทำตามทฤษฎีต่อไปนะคะ โดยใช้เหรียญนี้ มันน่าจะมีสักครั้งนะคะ ที่กรงเล็บน่าจะแข็ง
นี่ตรงกลางลำตัว
แต่ละเอามา
ไกลกว่าเดิม
หนูยังไม่ยอมนะคะ หนูทำให้ได้เลยค่ะ ตรงลงมาตอนนี้คีบไปคีบมาน้องไม่อยู่ตรงปากแล้วค่ะ หนูก็คีบตรงหัวนะคะ
ตรงแล้วใช่ไหม เล็งตรงหัวลูก
ตรงหัว
ตรงแล้วใช่ไหม
น่าจะตรงแล้วอ่ะ เย้ได้แล้วค่ะ ได้จริงอ่ะ น้องน่ารักมาก เลยเหมือนแมว มีหางด้วย หนูจะเลือกตุ๊กเป็ดนี้ค่ะ เพราะน้องน่ารักมากเลยค่ะ และหนูดูจากขนแล้ว น้องขนน่าจะนิ่มมากเลยค่ะ แล้วก็ตามหลักการที่ wikihow แนะนำมา ทั้งขนาดกรงเล็บ ขนาดตุ๊กตา มีความเป็นไปได้มากค่ะ ที่จะคีบน้องได้ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ได้ปะ
ให้มันตรงลำตัวลูก ตามที่วิกกี้บอก
ตรง
มั่นใจลูกมั่นใจ
ดูจากตำแหน่งแล้ว
จะวางแผนยังไงคะ
อาจจะมีโอกาสคีบได้นะคะ
หนูจะคิดหนูจะเล็งยังไง
หนูก็จะเล็งตรงตูดมันนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าจะได้ไหม ได้ปะ พลาดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม แต่ครั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญให้กดหัวค่ะ ก็ต้องที่จิ้มแหลมๆโดนหัวมันหรือเปล่า โอ้ เย้ ได้แล้ว เย้ ตอนนี้ได้2ตัวแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ3เหรียญนะคะ หนูก็จะเล่นให้ครบเลยค่ะ มาลองกันเลยนะคะ ว่าจะได้ไหม น่าจะได้แล้วนะคะ ต่อไปหยิบตรงขานะคะ อีกนิดเดียว สำหรับวันนี้ทำตามวิธีของ wikihow นะคะ ก็ได้น้องมา2ตัวค่ะ เป็นน้องเป็ดแล้วก็ชินนามอนนะคะ ทุกคนก็ลองทำตามดูได้นะคะ ถือว่าอาจจะมีโอกาสคีบได้ตุ๊กตามากขึ้นค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ผมไปแค่นี้ก่อนนะคะงั้นเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย